เข้าใจไหมเนี่ยเขาให้ผ่าสามแยก ไม่ใช่อย่างนั้น บ่ได้กินดีหรอกกูว่าน่ะ นั่น ว่างหอดที่ดินนี่
อ้าว
เอ้ย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
ก็พากินนะ ลืม
สวัสดีครับ วันนี้ไปซื้อ ลูกตาลมาพอดี คนขายบอกว่าคอยสิเฝ้าเมียว่าสั่น เจ้าเอาไปมุ่งกินน้ำแนวสั่นได้ของแถมมาห้าพวง เขาเอื้อนเป็นแซงเอื้อนเป็นหยัง เมื่อเบิ่งอาจารย์สิปาดได้กินบ่
ไม่เคยได้
บ้านอยู่แถวศรีเกียรติอ่ะ อ้าว แล้วทำไมไปดูดอย่างนั้นนะคนอื่นรอกินอยู่เนี่ย
เนาะ ทำกินเองดิ
อ้าวฝั่งนี้เมียก็ดูด ฝั่งโน้นผัวดูด
เดี๋ยวหน่อย
เอา
เรียกให้กิน แล้วก็สูบไป
มันแก่ยัง
ไม่แก่
ไหน
ไอ้นี่มันไม่
ดูเนื้อดิ
มันก็เป็นน้ำ
แก่
เออ
อ่อน
ไหนลองสับแบ่งสามนี่สับแบ่งสามอ่ะ
อ่อน อ่อนเกิน
จับมือจับสิจานไม่ใช่อย่างนั้น
ทำไม่เป็น
โอ้ผ้าใสผ้ากลาง
ผ่าเหมือนทุเรียนนะ ไม่ใช่เนี่ยสับ
อย่างเงี้ย
เอออย่างนั้นน่ะ เข้าระหว่างอ่ะโอ้
โอ้แต่ตั้งท่าค่ะโคตร
เฮ้ยมันอ่อนเกิน
ก็มันอ่อนเขาก็บอกว่ามันอ่อน
มันรีบเอามาแทน รอให้มัน อ่อนเกิน
นี่คุณนี่
ช้อนกิน
ผม ผม
ผม
ต้องกินไก่นี่มาหน่อย
น้ำ
เออนั่นแหละมันอ่อนหมดนั่นแหละเบิ่งแล้ว
มันอ่อนเกิน กินอะไร
มันอุ้ย
ดูจะได้กินกันไหมครับพี่น้อง
กินน้ำ
จะได้กินแบบดีๆไหม แล้วเขาทำขนมตาลนี่เขาเอาเปลือกนอกกันวะ เปลือกข้างในอ่ะเป็นฟอยล์อ่ะ
เขาก็สีดอันนี้
สุก
ฮะ
ออกมันสุก
ก่อนโน่น
กันนั่นแหละ
สีดแล้วคั่นเอา
อ่าเขาก็ขูดขูดเอาเขามีตะแกรงเหมือนไก่กระโดง
เอามาผ่าแซงนี้ดูอาจารย์ แซงเขียวอ่ะ
ผ่าไม่เป็น
ไม่ใช่เขาผ่าแบบเมื่อกี้นี่แหละลองดู ใส่หัวเมียซะละ
คอขาดซะ มีดเพิ่นทางคมอยู่
โอ้
ดูแลส่วน
แต่เก่ากัน
เออเขารอข้างๆทิ้งอะไรไปเรื่อยๆ
แต่เก่ากันมีดบ่คมนี่เขาวางในก่อนอาจารย์
กลัวเมีย
ย่านเมียบ่
โอ้ยเขาเรียก รับ มีดไม่ของโน้น
เออ
ไอ้กลัวเมีย
นะ
อ้าวไม่มีอ่ะ
มี
เว้ย
ปาดหัวให้มันเห็นก็ ไอ้นั่นก่อนดี เออไม่ใช่ปาดหัวอะไรตรงอ่ะเหมือนเราผ่ามะพร้าวเออ นั่นน่ะเห็นภูมันอยู่น่ะ
มีด
ไม่แล้วอาจารย์ก็สับแบ่งสามนะเข้าใจไหม มันเป็นสามตาน่ะเห็นไหม สับแบ่งทางแล้ว
ตามันไม่มี อีกตามันไม่มี
นั่นแหละสับแบ่งเหมือน ผ่าทุเรียนนั่นแหละ
ก่อน
เอ๊ะ เบิ่งดูบาดนี่ บ่ได้กินดีหรอก
อ้าวกิน
ซ้ำกันครับไอ้ หมาได้ปลากระป๋องเลยนี่
ซื้อที่เขาปอกแล้ววะ
ก็ซื้อ เมื่อกี้
ซื้อมาปอกเองมันจะได้กินเหรอ ปอกไม่เป็น
นี่ครับ อืม
มันนั่นเกินมันอ่อน
อ่อน
ต้องรอให้
ถุงละห้าสิบ
ว่าจะลองแวะซื้ออยู่
ซื้อไปสามถุง เอาไปฝาก ขุนแผนสารคาม
มันอ่อนเกินทำไมมันรีบตัดมาวะ เอามาขายก็ขายไม่ได้
เอา ขึ้นต้นหนึ่งเขาก็ตัดลงหมดแหละ
เอามาขายก็ปอกขายก็ขายไม่ได้หรอกแค่นี้
อืมดูนั่น
ก็เขาถึงเอาให้ไงเขาก็เอาแค่ขวนมันเห็นไหม เอาแค่ ลูกกก รู้จักลูกกกไหม
มันอ่อนเกินจะขายตรงไหน มันไม่มีเม็ดจะขาย
นี่แซงนี้เขาก็เอาลูกกกนี่สี่ห้าลูก เอาพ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 า อยู่สีเกียรติเนี่ยต้องผ่าตาลให้เป็นนะ สีเกียรติบุรีรัมย์เพราะว่า
ว่าตอนรุ่นรุ่นขึ้นไปกินแต่บนยอดโน่น
ดาบ ดาบวิชัยแกปลูกไว้ให้หมดเลย แถวไอ้อำเภออะไรนะ ปางกู
แต่ฉันปานอย่างนี้เป็นป่าเลยกิน บนต้นมันนู่น
ป่าได้เห็นรอนมันเอาไป เขาทำอย่างนี้อะพี่ เขาเจาะ
เออนั่นแหละ
เวลาเห็นผลเห็นรอนมาแล้วเขาก็ยกขึ้นมาแล้วเขาก็
นั่นแหละ เขาก็ผ่าสามแยกอ่ะอ่าผ่าดู
อืม ไม่ใช่อย่าไปผ่าตรงรอนมันดิเออ
เออนั่นแหละโอ้ย
เอามือถือไว้เลยเฉาะอย่างนี้เลยเหมือน
เออ
ไม่ได้ดูเหรอมันเฉาะแล้วงั้น
โอ้ย
มันจะเข้าเนื้อแล้ว
เข้าใจไหมเนี่ยเขาให้ผ่าสามแยก ไม่ใช่อย่างนั้น บ่ได้กินดีหรอกกูว่าน่ะ นั่น ว่างหอดที่ดินนี่
อ้าว
เอ้ย แล้วนวลนี้ล่ะ
อยากกินเย็นแต่ว่า ไม่กินแล้ว ฉันจะซื้อข้าวปอกมา ให้ซื้อมาตั้งทลาย
เขาให้
มันแกะขายไม่ได้ด้วยเหรอ
มันอ่อน
จะดูดิ
เออ
มันจะแกะขายได้ยังไงลูก
บอกแล้วมันปอกไม่ออก
อ่อน
ไม่งั้นเขาจะแถมเหรอ
ซื้อสิบบาท
ร้อยยี่สิบได้สามถุงก็ไปฝากเพื่อนสองถุง ถุงหนึ่งก็ไว้กินเองเนาะ
ได้ที่มันปอกแล้วสามถุง หรือมันให้มาสามอันนี้
ห้าอันนุ่นให้มาน่ะ
มันดูแล้วมันปอกแล้วมันขายยังไงอะไรเงี้ย
เออ มันก็ขี้เกียจยกกลับไงมันอ่อน
มันก็เลยให้
เอา ใครก็ซื้อเขาอยู่ดอกพ่อเด็กพา อ๋อเออเปลือกมันนึกว่าจะกินเนื้อเปลือก พาอีก ว่างๆก็มาพา อ่ะคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ